สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับ มาตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มนะครับ ครับผมสรุปโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่มองหาตัวเลขแนวทางอยู่นะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมเข้ามารับชมติดตามครับผมตัวเลขแนวทางไปนำกันกับบ่าวแหลมครับผมว่าพ่อแต้มจะมีครับผมบนล่างครับผมมีตัวใดแน่ไหมพี่น้องเนาะครับไปเลือกซื้อราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องไปครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับผม เอาเลยดินี่
รถบ่
เอาเลยดิครับ
มานับตัวนี้
บ่ครับ เอา
กระดาษนั่นสูงนะ
เอากระดาษขึ้นมาพ่อเพชร
พ่อแต้มสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คร
จะมา
ับผม
สวัสดีครับ
ตามโค้งสุดท้ายของพ่อแต้ม
ครับผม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 
ตามโค้งสุดท้ายคือสรุปโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับพี่น้อง
เพราะว่ามันนี่ก็ วันที่14แล้วก็
14แล้วดิ
ครับผม
มันก็ห้อมเขามาเด้
ห้อมแล้ว
มันจะหาซื้อยากเด้มันสิมันได้จาก ลอตเตอรี่
16 เมษายน
ชุ่มตัวใหญ่ ชุ่ม ส่วนมากนะแม่พ่อเพิ่นว่ามันตัวน้อยเพิ่นบ่มองบ่เห็นเลย ซุ่มตัวใหญ่เลย มาหาจักรอบเพิ่น หลักฐานเก่ามีอยู่ เสียไปแล้ว 0กับ1เน้นที่1
บ่หลายตัวเดียวสองตัวเท่านี้นี่
71 81
ถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือตัว เอาหลายตัวหลายเนาะ
คือเว้าง่ายเลย คือก็ถือว่า
เอาหลายตัวเอาซุ่ม ทุนหน่อยเนาะ วันนี้ เลขสามตัว 2 7 1เลขมันออกตัวเดียวนึงเนาะ 3 7 เนี่ยเลขสามตัวเนี่ย
2 2 7 271 371
ถึงเลขสามตัวมันก็โต เตรียมกระเป๋าไว้ถ้าได้เงินนี่
281 381
นี่
เอาให้สองคู่ตัวนี้พ่อแต้มบน
สองคู่ตัวนี้แล้ว
เอาติดศูนย์บ่มีบ่
บ่เอาศูนย์
ท่านพี่น้องเฮามักนี่หามาใส่ได้บ่นี่
ได้
ติดศูนย์ ว่าแต่บ่มักบ่มัก
บอลศูนย์มันออกเลยไหม แม่นบ่ล่ะ07งวดที่ผ่านมา
แม่นอยู่07ว่าแต่บ่มักบ่มักพอบ่มาไปคิด05มันก็ไว้หงายหลังเด้อ ว่าบ่มักศูนย์
บ่หานี่กันไปคือไปล่าง
เอาคันมาล่างกันบ่
แม่น
อ๋อสิบ่มาบน
ที่กี้มัน4 5 6ละ3ตัว
ตัดหกบ่
บ่ตัดละเดี๋ยวไว้อยู่
ว่ามันตัดหกบ่เป็นเสียดายเลย
ตัดบ่ได้ แต่ว่าก็สิเน้นนี่
เน้นหาที่
แต่ว่า FC มักก็เอา 4 5 6ตรงนี้มาให้เห็นตัวหนึ่งเลขล่าง
48 48 58
อ่านเข้าใจเนาะ FC เนาะ
เน้น58
เนี่ย
แต่ว่าบนนี่สองคู่บ่เน้นแม่นบ่
บ่เน้น
ตัวนี้มันน้อยคู่
มันหน่อยคู่
พี่น้องเราก็แคปหน้าจอไว้ครับจ้ะ
ซ้ำนี้ละซ้ำนี้ก็ถึกแล้วละ
บ่หลายเห็นบ่
บ่หลาย
เอา พ่อแต้มมั่นใจว่าพ่อแต้มงวดนี้
มั่นใจมั่นใจครับมั่นใจจัดเลย
จัดเลยเห็นบ่สำหรับผู้ทุนหน่อยเห็นบ่
แม่น แม่นเลข
เลขหน่อยคู่หน่อยหาง
3ตัวอย่าลืม3ตัวซื้อบ่รถ
สามตัวที่ อย่าให้มันเป็นคืองวดที่แล้วเด้อ งวดที่แล้วให้ล่างขึ้นบน
เออ
งวดนี้ให้มันตรงๆเด้อ
ตรงๆบ่ต้องกลับ
อันนี้ไปกลับบ่พ่อแต้มนี่ อันงวดที่แล้วก็07ตรงๆกันบ่
ตรงๆ
แต่ว่ามันให้ล่างขึ้นบน
แต่ FC ก็กันไว้นำก็ได้บ่เป็นหยัง
เลขมันหน่อยเนาะ
เลขบ่หลายหาง
เลขมันหน่อยก็ไปกลับน้ำแน่
ครับมันถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว มันบ่มี
มาเก่า48 68นี่มาเก่าแต่ว่านี่พอแต้มมักส่วนตัวเด่นคือ5ครับสายวิ่งสายหลุด5ล่าง
แต่ว่าเลขติดเลขวิ่งนี่ก็มี4 5 6เนาะแต่ว่าให้เน้นที่5 เลขวิ่ง
แม่น เรื่องที่5
เลขวิ่งเน้นที่5
แม่น
ส่วนบนก็0กับ1ก็ให้เน้นที่1 0บ่สุด
เก้ากับบ่เก้ากับมาบ่ได้ที่หาเก้าเนาะได้เฮ็ดลงมานั่นสูตรนั้น
เฮ็ดเบิ่งหา
หาเก้านี่บ่ได้
เก้าบ่ได้
วันนี้ของข่อยมันดับล่างคือดับ7งวดนี้สิ57ก็บ่ได้59ก็บ่ได้มันจะได้แต่58ตัวเดียว
บ่ได้
คัน4ก็48นี่ล่ะ48 4 49นี่ก็ออกยาก
บ่นี่ 68นี่
68นี่ก็งาม เป็นตัวกันตัวรองไว้เนาะเลขบ่หลายหาง ครับ
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ตามนี้แหละ
ตามนี้
ส่วนเลขอันสามตัวบนก็มี 271 371 แล้วก็ 281 381
แม่น
ส่วนสองตัวก็ 7181 บ่มีตัวเน้น พ่อแต้มมันมีสองตัวสองคู่บ่เน้น
ครับ
ส่วนล่างก็ 4 5 6 เลขวิ่ง มัก 4 ก็ได้ มัก 5 ก็ได้ มัก 6 ก็ได้
ครับ
ส่วนจับคู่ก็มี 48 58 68
ครับ
ส่วนตัวพ่อแต้มมักคือ 58 เนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับพี่น้อง FC ก็ครับผม พ่อเพชรได้บรรยายให้ฟังแล้วเนาะครับเนาะ แม่น ครับพี่น้อง FC ก็ฟังเอาไปพร้อมๆ กันครับผม
แคปหน้าจอไว้
ครับผม
แคปหน้าจอคือพ่อแต้มสรุปให้แล้วบนล่างเอาแคนๆ เลย
แคนๆ เลยครับ งวดนี้ จัดเลย
ครับผม
ครับ บ่หลาย
ครับผม
หน่อยหาง
ยังมีเวลาอยู่ 2 มื้อ หาได้อยู่ดีลอตเตอรี่
ครับผม พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะ ครับผม กะครับลาพ่อแต้มไปพร้อมๆ กันเลยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับผม ครับพ่อแต้มหลายๆ ครับผม ครับผม ครับผม
สุขๆ มันๆ
ครับ
เรื่องแห้งใส่ปีใหม่